ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และผู้สนับสนุนทุกท่านที่ donate กันเข้ามาและทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาติชม กระผมจะนำทุกๆคอมเมนต์ไปปรับปรุงและพัฒนาคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ
แล้วเรื่องของหลิงเจียงเฉินล่ะ ข้าเข้าใจแล้วขอรับอาจารย์ หลิงเจียงเฉินเรื่องร้ายแรงเกี่ยวข้องกับนิกายเทพโลหิตเราจำเป็นจะต้องตรวจสอบอย่างละเอียดดังนั้น เจ้าออกไปได้ในตอนนี้
อืม ตกลง ข้าน้อยขอตัวขอรับ บ้าน่าท่านเจ้าสำนักปล่อยหลิงเจี้ยงเฉินไปง่ายๆแบบนี้เลยเนี่ยนะ เขาฆ่าผู้อาวุโสไปจำนวนมาก แต่ก็จากไปโดยไร้รอยขีดข่วน ชิ การมีภูมิหลังที่แข็งแกร่งนั้นยอดเยี่ยมจริงๆนอกจากนี้เขายังแข็งแกร่งและหากเขาไม่แข็งแกร่งพอเขาก็ไม่สามารถต้านการโจมตีของผู้อาวุโสหลายๆคนได้หรอก ท่านแจ้งเรื่องนี้ให้ฉีเซนหลินทราบงั้นสินะ ขอบคุณ ด้วยความยินดีคุณชายหลิง ข้าแค่ทำในสิ่งที่ข้าควรทำ ถ้าข้าไม่เห็นว่าเขาฆ่าผู้อาวุโสไปหลายคน ข้าก็คงคิดว่าเขาเป็นเพียงแค่คนธรรมดา ลูกศิษย์ที่สุภาพ ยังไงก็เถอะข้าได้ยินเจ้าสำนักเรียกฉีเชลินว่าอาจารย์ ข้าสงสัยว่า หากลูกศิษย์ของผู้อาวุโสฉีเป็นเจ้าสำนัก แล้วทำไมเขาถึงยังอยู่ในสำนักชั้นนอกอยู่ล่ะ เรื่องมันยาวนะ ผู้อาวุโสฉีเทียนหลินเดิมทีเป็นศิษย์ส่วนตัวของเจ้าสำนักคนก่อน ในเวลานั้นทุกคนคิดว่าเจ้าสำนักคนต่อไปจะต้องเป็นเขาแน่ๆแต่ไม่คิดว่าเมื่อเจ้าสำนักคนก่อนจากไปเขาก็ส่งต่อความเป็นผู้นำให้กับเจ้าสำนักคนปัจจุบันดังนั้นผู้อาวุโสฉีจึงมีปมอยู่ในใจของเขาเสมอ เข้าใจแล้ว ฉีเทียหลินเป็นอาจารย์ของเจ้าสำนัก และฉีเทียหลินก็เรียกข้าว่าอาจารย์ ไม่ใช่ว่าข้าเป็นอาจารย์ใหญ่ของเจ้าสำนักหรอกเหรอ อืม ความสัมพันธ์ น่าสับสนมาก วันต่อมา จวนหงตู อืม
อาจารย์ทุกอย่างเรียบร้อยดี
โอ้ ท่านหมายความว่ายังไง
ทางสำนักจะออกประกาศเร็วๆนี้ หยินเจียนเย่และคนอื่นๆสมรู้ร่วมคิดกับนิกายเทพโลหิตอาจารย์ท่านทำสิ่งที่ถูกต้องที่ฆ่าพวกเขา และจะได้รับรางวัลเป็นคริสตัลศักดิ์สิทธิ์หนึ่งแสนก้อน
งั้นเหรอ มากขนาดนั้นเลยเหรอ ตอนนี้ร่างปีศาจเงียบงันของข้า ยังไม่ได้รับการปลดปล่อยพลังที่แท้จริงออกมา คริสตัลสามารถแลกเปลี่ยนเป็นสมุนไพรบางชนิด เพื่อช่วยข้าพัฒนาได้
นอกจากนี้การประลองภายในสำนักจะจัดขึ้นก่อน การประลองผู้ยิ่งใหญ่มีไว้สำหรับศิษย์ส่วนตัวสิบอันดับแรกเท่านั้น ดังนั้นหากท่านติดสิบอันดับแรกในการประลอง ท่านก็จะสามารถเป็นศิษย์ส่วนตัวได้
ข้าเดาว่าการประลองจะจัดเร็วขึ้นเพราะนิกายเทพโลหิต
ใช่แล้ว อาจารย์ฉลาดมากเลย การประลองคือการแก้แค้นสำนัก สามวันจากนี้ศิษย์ที่เข้าร่วมการประลอง สามารถรวมกลุ่มห้าคนหรือว่าคนเดียว เพื่อทำลายสำนักสาขาในภูเขาเมฆา
อืม ข้าเข้าใจแล้ว
เออ
ทำได้ดีมาก นี่คือรางวัลของท่าน ทำความเข้าใจมันอย่างถี่ถ้วน แล้วท่านจะทะลวงผ่านไปสู่ปรมาจารย์การกลั่นยาระดับเจ็ดอย่างแน่นอน
ขอบคุณอาจารย์ ข้าจะไม่มีวันลืมความเมตตาของท่าน
การประลองภายในสำนักจะเกี่ยวข้องกับศิษย์หลักทั้งหมด และมันจะดูเดือดอีกด้วย สำนักสาขามีปรมาจารย์ที่แข็งแกร่งมากมาย สามวัน ข้าต้องเตรียมตัวให้ดี คุณชายหลิง ของเหล่านี้ นี่คือสมุนไพรทั้งหมดที่ท่านต้องการ นั่นคือหลิงเจี้ยงเฉินละ เขาต้องการซื้อสมุนไพรมากมายขนาดนั้นเลยเหรอ ข้าได้ยินมาว่าเขาได้รับคริสตัลศักดิ์สิทธิ์มาเยอะมาก จากการสังหารผู้อาวุโสสูงสุดที่สมรู้ร่วมคิดกับนิกายเทพโลหิต ข้าละอิจฉา งั้นเจ้าก็น่าจะลองฆ่าผู้อาวุโสสูงสุดดูบ้างสิ แล้วเจ้าสำนักก็จะให้คริสตัลแก่เจ้าด้วย เหลวไหล ข้ามีพลังสักที่ไหนล่ะ ดี ดี ต้องใช้คริสตัลศักดิ์สิทธิ์จำนวนเท่าไหร่ล่ะ ตามป้ายราคา ท่านต้องจ่ายทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่นก้อนขอรับ แสนห้า ไม่คิดเลยว่าคริสตัลศักดิ์สิทธิ์แสนก้อนจะยังไม่เพียงพอ ข้าสามารถแลกเปลี่ยนสินค้าอื่นเป็นคริสตัลศักดิ์สิทธิ์ได้หรือเปล่า เอ๊ะ คือว่า ไม่คิดว่าหลิงเจี้ยงเฉินผู้โด่งดังที่สังหารผู้อาวุโสสูงสุดระดับที่สามได้ จะไม่สามารถจ่ายคริสตัลศักดิ์สิทธิ์หนึ่งแสนห้าหมื่นก้อนได้ เฉินเฟิง หืม นี่มันน่าอับอายเกินไปแล้ว เขาเป็นใครกัน เขากล้ายุ่งกับหลิงเจี้ยงเฉินผู้ดุร้ายด้วยละ ชื่อของเขาคือเฉินเฟิง และพี่ชายของเขาเป็นอันดับหนึ่งในระดับศิษย์ชั้นยอด รายชื่อในระดับศิษย์ชั้นยอดนั้น แข็งแกร่งกว่ารายชื่อในระดับอาวุโสมาก ว่ากันว่าศิษย์ชั้นยอดสิบอันดับแรก สังหารขั้นอู่โจงที่แข็งแกร่งที่สุดได้เลยละ เข้าใจแล้ว ไม่น่าแปลกใจเลย ที่เขาจะไม่กลัวหลิงเจี้ยงเฉิน ฮึ ตกลงข้าทำได้หรือเปล่า เอ๊ะ นี่เจ้ากล้าเมินข้าเหรอ ที่นี่รับแค่คริสตัลศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น ในเมื่อเขาไม่สามารถจ่ายพวกมันได้ ข้าจะรับพวกมันทั้งหมดเอง เจ้าต้องการอะไร เหลียงเจี้ยงเฉิน ข้าได้ยินมาว่าเจ้าได้รับความสนใจมากในช่วงนี้ แถมยังกล้าที่จะฆ่าคนในครอบครัวของข้าด้วยซ้ำ จะดีสำหรับเจ้า หากเจ้าคุกเข่าลง คลานลอดใต้หว่างขาของข้า และสัญญาว่าจะเป็นหมาของข้า ข้าจะเมตตาและให้รางวัลเจ้าด้วยสมุนไพรพวกนี้ เป็นไงล่ะ ตระกูลเฉินค่อนข้างร่ำรวยจริงๆ เฮ้อ ด้วยธรรมชาติของหลิงเจี้ยงเฉิน เขาจะไม่ทนกับความอับอาย เจ้าคิดว่า เขาจะฆ่าเฉินเฟิงหรือเปล่า พี่ชายของเฉินเฟิงสามารถฆ่าได้แม้กระทั่งอูจง หลิงเจี้ยงเฉิน อาจมีความกลัวอยู่บ้าง ได้สิ เอ๋ งั้นเหรอ เจ้าตกลงสินะ งั้นก็คุกเข่าลงเดี๋ยวนี้เลยเซ่ บ้านแกสิ อ้า อือ อ้า ไอ้สารเลว แก แกกล้าได้ยังไงมาตีข้า ข้ากำลังกังวลที่มีคริสตัลไม่เพียงพอ แต่ตอนนี้พระเจ้าส่งเศรษฐีมาที่นี่ ข้าจะปฏิเสธเงินได้ยังไง ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยว ข้า ย่า อ้า ข้าไม่ ปล่อยเจ้าไปแน่ ไร้สาระจริงๆ มีคริสตัลศักดิ์สิทธิ์ในแหวนพอไหม ขอขอรับ แต่ว่า ไม่มีแต่ ถ้าเขามีปัญหา ก็ให้เขามาหาข้า มานี่ เรียบร้อย แม่งเอ้ยหลิงเยี่ยงเฉินปล้นเฉินเฟิงจริงๆเหรอเนี่ย ฮ่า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 เฉินเฟิงสมควรโดนแล้ว เฉินเฟิงจะต้องแก้แค้นแน่ๆ การแสดงดีๆกำลังจะมาแล้ว มันจะเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดในภูเขาชิงหยุน ข้าจะไม่จะต้องพัฒนาความแข็งแกร่งของข้า สมุนไพรเหล่านี้เพียงพอสำหรับข้าในการหลอมยาเสริมความแข็งแกร่งของร่างนรก หลังจากรับมันร่างปีศาจแก้มงานของข้าก็จะไปถึงขั้นแรกขั้นกลาง และข้า ก็จะปลุกพลังเวท ขึ้นมา ละลาย ย่า แข็งตัว ข้าได้รับยาเสริมความแข็งแกร่งของร่างนรกมาแล้ว อืม ย่า ทะลวง ในที่สุดร่างปีศาจเกี้ยงมันของข้าก็มาถึงขั้นแรกขั้นกลางแล้ว แล้วพลังเวทก็คือ วิชาปราบปีศาจ ย่า การปราบปีศาจ คนที่ถูกวิชาปราบปีศาจของข้าโจมตี จะกลายเป็นผู้รับใช้ปีศาจของข้า และข้ายังสามารถได้รับการบ่มเพาะจากปีศาจรับใช้อีกด้วย เสี่ยวเฟิง หากเจ้าอยู่ในภูเขาชิงหยุน ข้าจะเอาหัวเจ้าไปแล้วนะ สามวันต่อมา หลินเจี้ยงเฉินคนนี้คือผู้ที่สังหารผู้อาวุโสสูงสุดลำดับที่สามไปใช่หรือเปล่า เขาดูไม่เหมือนฆาตกรเลยนี่ เฮ้ ปรมาจารย์กิว โอ้พระเจ้า อสูรปีศาจตัวใหญ่มาก นี่คือสารไหคุณ เทพอสูรของสำนักก้าวดาบของเรา และยังเป็นสัตว์ขี่ของผู้อาวุโสสูงสุดลำดับที่สองอีกด้วย ว่ากันว่าความแข็งแกร่งของซานไหคุณได้มาถึงระดับที่หกแล้ว เนื่องจากมีเลือดพิเศษ พลังการต่อสู้จึงเทียบได้กับขั้นอูจงทั่วไปเลยละ ทุกคน ขึ้นไปยืนบนหลังของซานไหคุณเดี๋ยวนี้ ใครที่ทำไม่ได้ภายในครึ่งชั่วยาม จะถูกคัดออก การทดสอบเริ่มแล้วงั้นเหรอ คนที่ไม่สามารถขึ้นซานไหคุณได้ภายในครึ่งชั่วยาม จะถูกคัดออกงั้นเหรอ แล้วจะรออะไรอยู่ล่ะ ลุยเลย ย่า ย่า ฮ่า ก็แค่ของกล้วยๆ ข้าจะต้องเป็นคนแรก ย่า เอออ้า โอ้พระเจ้า ลมหายใจแย่อะไรแบบนี้ บ้าอะไรกันเนี่ย อ้า อ้อ อือ กะแล้วว่ามันต้องไม่ง่ายขนาดนั้น ไอ้พวกโง่ ด้วยความแข็งแกร่งของเจ้า หากเจ้าปีนซานไหคุณด้วยวิธีนี้ เจ้าแทบจะไม่ประสบความสำเร็จเลย เจ้าไม่สามารถปีนขึ้นไปได้ หากไม่มีวิธีที่ถูกต้อง เฉินเฟิง ชายคนนี้กำลังจะทำอะไร นายน้อยเฉิน ตามที่ท่านพูด ท่านรู้วิธีที่ถูกต้องในการปีนซานไหคุณงั้นเหรอ นายน้อยเฉิน ถ้าท่านรู้ ช่วยบอกข้าได้ไหม เราจะจดจำความเมตตายิ่งใหญ่ของท่านตลอดไปเลย แน่นอน ข้าต้องรู้อยู่แล้ว ผลไม้ไร้เม็ดยังไงล่ะ มันคืออะไร ข้าไม่เห็นเคยได้ยินมาก่อนเลย เรามีเวลาแค่ครึ่งชั่วยามเท่านั้น แล้วเราจะหาผลไม้ไร้เมล็ดได้ที่ไหน ใจเย็นๆทุกคน ข้ามีผลไม้ไร้เมล็ดอยู่แล้ว หากเจ้าต้องการ ข้าจะขายให้ในราคา หนึ่งพันคริสตัลศักดิ์สิทธิ์ ว้าว คริสตัลศักดิ์สิทธิ์พันก้อน ไม่แพง ข้าจะเอาลูกหนึ่ง ข้าเอาด้วยลูกหนึ่ง นี่คือคริสตัลศักดิ์สิทธิ์ การปีนซานไหคุณมีค่ามากกว่าคริสตัลศักดิ์สิทธิ์หนึ่งพันก้อน ข้าเอาด้วยลูกหนึ่ง ทีละคนทีละคนพวก ข้ามีผลไม้และเมล็ดอยู่พออยู่แล้ว เจ้าจะได้กันคนละลูก เยี่ยมไปเลย ข้าสามารถรับคริสตัลศักดิ์สิทธิ์ได้หลายแสนก้อนในครั้งนี้ เฉินเฟิงเตรียมตัวมาดีเกินไป เหมือนกับว่าแบบทดสอบนี้ออกแบบมาเพื่อเขาโดยเฉพาะ มีบางอย่างไม่ชอบมาพากล แต่นั่นไม่ใช่โครงการอะไรของข้า ดูสิ หลิงเจี้ยงเฉินกำลังจะปีนซานไหคุณโดยไม่ซื้อผลไม้ สิ่งที่เจ้ากำลังมองหา เจ้ายังไม่รู้ใช่ไหมล่ะ หลิงเจี้ยงเฉินเอาชนะเฉินเฟิงเมื่อไม่กี่วันก่อน ดังนั้นเขาจึงรู้ว่าเฉินเฟิงจะไม่ขายผลไม้และเมล็ดกับเขา ดูเหมือนว่าเขาจะต้องขึ้นไปด้วยตัวเองแล้วละ เขาจะขึ้นซานไหคุณด้วยตัวเขาเองเลยเหรอ บ้าไปแล้ว เฮ้หลิงเจี้ยงเฉิน ข้ารู้ว่าเจ้าอยู่ที่นี่ วันนี้ข้าจะเพิ่มการดูถูกที่เจ้าทำกับข้าในวิหารศักดิ์สิทธิ์เป็นสองเท่า ถ้าเจ้าไม่มีผลไม้และเมล็ดของข้า เจ้าจะไม่สามารถปีนซานไหคุณได้ หากเจ้าไม่สามารถขึ้นซานไหคุณได้ เจ้าก็จะไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมการประลองภายในสำนัก แล้วเจ้าต้องการอะไร ฮ่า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 ง่ายมาก หากเจ้าขอร้อง คุกเข่าและคลานลอดใต้หว่างขาของข้า ข้าจะให้ผลไม้และเมล็ดแก่เจ้า เป็นไงล่ะ โง่จริงๆ ข้าบอกเจ้าแล้วเหรอว่าข้าต้องใช้ผลไม้ไร้เมล็ด เพื่อขึ้นซานให้คุณน่ะ เอ๊ะ ข้าขึ้นไปได้ โดยไม่ต้องพึ่งผลไม้ไร้เมล็ด หยุดเพ้อเจ้อได้แล้ว หลิงเจียงเฉิน หากเจ้าสามารถขึ้นซานให้คุณได้ โดยไม่ต้องพึ่งผลไม้ไร้เมล็ด ข้าจะกินอุจจาระสามตันเลยคอยดู ดี เบิกตาให้กว้างๆไว้ ฮึบ อะ ฮึคลื่นเสียงหยุดข้าไม่ได้หรอก สลายไปซะ ย่า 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 ฮึบ สมบูรณ์แบบ หลิงเจี้ยงเฉินทำได้ เขาทะลุคลื่นเสียงของซันในคุณได้ โอ้พระเจ้า เป็นไปได้ยังไง บ้าเอ้ย ทำไมหลิงเจี้ยงเฉินถึงต่อต้านข้าตลอดเลยล่ะเนี่ย ฮึมข้ารู้ว่าทำไมเฉินเฟิงถึงบอกว่าผลไม้และเมล็ดถึงสามารถช่วยให้คนขึ้นมาบนซานไหคุณได้ ทุกคนไม่ว่าเจ้าจะขึ้นมาบนซานไหคุณได้หรือไม่นั้น ก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของเจ้า ส่วนผลไม้และเมล็ด ช่วยอะไรไม่ได้หรอก หลิงเจี้ยงเฉินบอกว่าผลไม้และเมล็ดไม่ส่งผลต่อการปีนซานให้คุณ เรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย บ้าเอ้ย ข้าเสียคริสตัลศักดิ์สิทธิ์ไปตั้งพันก้อน เฉินเฟิง ผลไม้และเมล็ดของเจ้า ใช้งานได้จริงๆเหรอ ใจเย็นๆนะทุกคน ฟังข้าก่อน ผลไม้และเมล็ดได้ผลแน่ หลิงเจี้ยงเฉินกำลังทำให้ข้าไม่น่าเชื่อถือ อย่าไปเชื่อเรื่องเหลวไหลของเขาสิ งั้นก็ไปสูจน์มาแซ่ใช่แล้ว หากเจ้าสามารถขึ้นซานให้คุณด้วยผลไม้และเมล็ดได้ เราก็จะเชื่อเจ้า ได้เลย เจ้าไม่เชื่อใช่ไหม ข้าจะแสดงให้เจ้าดูเอง ย่า หยุดคำรามได้แล้ว ข้าเอาผลไม้ที่เจ้าชอบที่สุดมาให้แล้ว ย่อ ฮ่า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 เป็นไงล่ะ สารให้คุณไม่คำราม หลังจากได้กินผลไม้และเมล็ดเข้าไปแล้ว หลินเจี้ยงเฉิน เจ้ากล้าดียังไง มาบอกว่าผลไม้ของข้าไร้ประโยชน์น่ะฮะ สารให้คุณไม่คำราม หลังจากได้กินผลไม้เข้าไปจริงๆด้วย เยี่ยมไปเลย ผลไม้และเมล็ดได้ผลจริงๆด้วย เฉินเฟิงเชื่อถือได้ เฉินเฟิง ข้าไม่อยากจะต่อล้อต่อเถียงกับเจ้าหรอกนะ แต่เจ้ายังคงกวนประสาทข้าไม่หยุด ดังนั้น ข้าต้องสอนบทเรียนให้กับเจ้าสักหน่อย ฮ่า อะไร อ้า เฉินเฟิง เจ้าบอกว่าเจ้าจะกินขี้สามตัน ถ้าข้าสามารถขึ้นมาบนศาลให้คุณได้ ตอนนี้เจ้าได้ทำตามสัญญาของเจ้าแล้ว ฮ่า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  เวนเอ้ย ผลไม้และเมล็ดไม่ได้ผลได้ยังไง อู้ เป็นไปไม่ได้ มัน ต้องเป็นหลินเจี้ยงเฉินแน่ๆ นี่เจ้ายังไม่ยอมรับอีกเหรอ การกระทำสำคัญกว่าคำพูด ผลไม้และเมล็ดมันไม่ได้ผล ไอ้สารเลว ไอ้ขี้โกหก เอาคริสตัลศักดิ์สิทธิ์ของเราคืนมาเลย เฮ้